เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel นะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่ผมกับรายการ Off นะผมสำหรับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นการสำหรับโปเกมอนภาค Scarlet and Violet กันครับผมมาเราก็อยู่ใน อี พี ที่ สิบสี่ กันแล้วนะครับผมมาครับก็หลังจากที่พี่ปล่อยคลิป อี พี สิบสาม ไปเนี่ยก็อาจจะว่าคนดูน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าคนอื่นเขาก็เล่นกันหมดแล้ว แล้วก็ยอดฮิตของโปเกมอนภาคนี้ก็อาจจะน้อยเลย อ้าว มีคนโทรมาเฉยเลย อันนี้เราอยู่ quest ของน่าจะไททันนะ quest ไททันเลยนะ โย่ว่าไงออฟสวัสดีอ้าวว่าไงเอรน่าสวัสดีครับผม จากที่ฉันรวบรวมมาก็คือว่าโดยมี Open Sky ไททันด้วยนะ อาศัยอยู่ที่ไหนสักโลกแห่งภูเขานี้แหละนะ โอ้ภูเขาเลยเหรอ แต่ก็มีก้อนหินบ้าเนี่ยแหละ พวกนี้กำลังตกลงมาเนี่ยจากภูเขาด้วยเหมือนกันเลยนะ มันจะยุ่งยากนิดหน่อยอ่ะที่จะยืนรอบๆเนี่ยมองหาไททันในขนาดหลบสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเลยนะ ฉันคิดว่าคุณจะถูกส่งการเดินไปถ้าคุณเนี่ยโดนก้อนหินเนี่ยตกลงมาเนี่ย แต่บางทีคุณอาจจะมีพลังก็ได้นะ ในการฝ่าฟัน ไปบนยอดเขาเนี่ยมันอาจจะโหดเหี้ยมกับคุณได้นะ โอ้โห ให้ตายเถอะ มาถึงก็พูดว่าโหดเหี้ยมเลยเหรอ ไอ้บ้า เฮ้ย คนเขาแบบ ต้องเก็บเลเวลสิ เอานี่กันโปเกมอน เราต้องเจอไททัน ไททันบินเหรอ ก็ต้องเจอนะ เก็บเวลก่อนเลยครับ เอาล่ะ ไหนดูซิ เราจะไปลุย เราต้องลุยไททันก่อนนะ เดี๋ยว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  พูดยังไงวะ ครับอย่างนี้ เออ อย่างนี้ครับ เราจะไปไททันก่อนเลยนะ แล้วก็ มีทีมสตาร์ธาตุ ความมืด และนี่ยิมน้ำ ยิม normal อ่ะ ไปลุยกัน เฮ้ย อย่าหลับ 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโปเกมอนใหม่ แป๊บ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 ผมอยากเอาตัวนี้มันแรงว่ะ โอ้ ไม่ได้อ่ะเอาโปเกบอลไปเลย โปเกบอลไป ครับนี่ร้อยจับได้แล้วเนี่ยอ้าวเวนจับไม่ <laughs> ยากจัง อะไรเนี่ย ผมไม่ผมไม่อยากจะสู้มันหรอก ต้องจับมันนะจับมัน สอง สาม โอ้ยอะไรเนี่ย double kick อื้อ หนึ่งสอง อ้าย ทำไมมาจับยากจัง แล้วมีตัวอะไรที่สามารถจับได้บ้างวะเอา ไม่มีเลยฮะโปเกมอนไปเลย ขอร้องเออจับได้เหอะ หนึ่ง เออ เฮ้ยมีทำไมตะกี้มันผมมองไม่เห็นวะ เยี่ยม มันแรง มันชื่อว่าอะไรวะไอตอนผมเห็นน่ะมันชื่อมาเบะบะตะ มาเบะบะตะเหรอ แทนไอ้น้องหนูแล้วกันผมไม่เอ้ยผมต้องใช้นี่ เราต้องใช้แป๊บหนึ่งนะขอโทษทีเอ้ยเอ้ยแป๊บหนึ่ง อืมต้องใช้อยู่ เอาแป๊บหนึ่งนะค่อยก่อน จับได้มาเยอะมากด้วยดิ <laughs> โอเค เอาล่ะ ระหว่างนี้เราต้องเก็บเวลไว้ก่อนเลย อ้าวเทรนเนอร์ว่ะไม่ได้เจอนานไหนขอสู้หน่อย ขอสู้ฝีมือหน่อยสิ ไหนอยู่สิ อะไร อ๋อไอตัวระเบิดไอตัวขนม ไม่ได้ขนมไอตัวของแกล็อกเก้จำชื่อไม่ได้อ่ะ Flamethrower ไป แม่มี Protect โอ้มี Protect ด้วยให้ตายเลย Flamethrower เรียบร้อยครับป้องกัน เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ การแข่งนะเว้ย Flamethrower เรียบร้อยอ่ะเออ Sturdy ลืมลืมลืมไอ้นี่มี Sturdy ปักไล โอ้จิ๊บจิ๊บ เลฟการ์ด เรียบร้อย ฮะ นุ่มไอ้นั่นป่ะ ไอ้ โอ้ไอ้มันแรงไอ้ตัว Black Sun <laughs> เห็นมันเห็นตัวนี้มันมีการเหมือนคล้ายๆกับ Black Sun มากเหมือนคล้ายๆ Kamen Rider อ่ะเออคล้ายๆ Kamen Rider Black อ่ะ แต่เข้ามาเป็น shiny ปุ๊บเนี่ยมันก็อารมณ์นึกถึงเซโรวันอ่ะเออไอตัวเนี้ย ที่ชอบนะคือชอบมากเลยอ่ะ เรียบร้อยครับชนะไปเป็นเงินเป็นพันบาท เทรนเนอร์อีกแล้ว เทรนเนอร์ว่ะเอา สู้ไปก่อนเลย ไหนอะไรอีวุย โอ้โหน้องอีกแล้วหลายคนชอบเหรอแต่พี่เหรอไม่ครับ กำจัดมันเลยเป็นโอเวอร์ เบบี้ดออายโอ้โหยังจะมาลด attack อีกคนเขารีบนะ เรียบร้อยเรียบ อืม โอเครักษาเรียบร้อย ผมอยากให้เจ้าตัวนี้ไอตัว โปเกมอนตัวนี้พัฒนาการหน่อยเพราะว่ามันมีเงื่อนไขด้วยไอคาโบอ่ะคาโบอ่ะ คือมันจะพัฒนาการกลายเป็นไอตัวเนี้ยโกเลนอาร์มมานะผม ไหน มีตัวอะไรใช่ไหมเราดิ หืม โอ้น้องหมี ไอตัวนี้มันมีร่างใหม่มาแล้วอ่ะในภูมิภาคคิชุยอ่ะ เป็นโทเวอร์ ยังไม่ได้เล่น Legend เลยอ่ะอัดตัวอ่ะ คือเอาจริงนะผมซื้อมาแต่ยังไม่ได้เล่นเพราะว่าเนื่องจากช่องพี่กับช่องพี่อ่ะโดนโดนแฮ็กแล้วก็หลายอย่าง ทินตัวอะไรอ่ะตัวใหม่เหรอ อะไรอ่ะ ฮะ ใครอ่ะ อ๋อเหล็กป่ะ ไอ อืมเอาไปมันชื่อคานุจังเหรอคานุจัง ถ้ามันพัฒนามันมีสามร่างคือนา นาคานุจังกับเดคานุจัง มันก็มีการเปลี่ยนแปลงชื่ออ่ะเออ คานุคานุอะไรนั่นนะ เอ้ย อ้าวเจอ fighting ว่ะเทรนเนอร์ fighting ไหม ตัวใหม่หรือเปล่าวะผมไม่รู้มันจะมีตัวใหม่อะไรเปล่าไอ้พวก fighting อ่ะ ตัวอะไร โอ้ชาเลมก็รามนาคนชาเลม ต่อสู้เหรอเอาเซนไม่ได้มันเป็นพลังจิตด้วย อันแน่ยังมีเว้นอีกโอ้โถเอ้ยคนเขาจะแบบคนเขาจะรีบเว้ย แน่มีการ defense ด้วย Flamethrower ไป เอาจอกเกาะเออเอาดิ เจอพลิกหน่อยนี่ไงพ่นไฟไปมือ อยู่ไม่ออกดิครับ บักเบล โอเค อ๋อตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยหินโอ้โหอย่างที่เขาบอกเลย อ๋อนั่นไง โหไอตัวแสบไอตัวแสบเว้ย บางอาจโยนหินซะใสเลย โอ้โห ดีนะที่โคโคไลดอนมาก่อนเลยขี่โคไลดอนมา โอ้โหนี่เองจะเป็นเอเดนริงเลย เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอมานี่เลยวาย <laughs> ชน ปึ๊บถึงแล้ว ขอท้าสู้หน่อย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมเปลี่ยนเป็นโปเกมอนธาตุ ธาตุธาตุไฟฟ้า ข้างบนข้างบน มันอยู่บน อะไรโอ้โหมันกินอะไรวะเนี่ย ไปเลยโอ้มันโอ้โหตัวอย่างใหญ่ โอ้ตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะผมต้องหาดูด้วยมันชื่ออะไรวะโอโตชิโดริ โปเกมอน ธาตุบินโอโตชิโดริ เปลี่ยนเลย มาเปลี่ยนเป็นน้องหนู ไปเลยจ้าน้องหนู ล็อกทูโอ้โหเกือบแล้ว มา นัสโซ เฮล่าเลยไฟฟ้า ไฟฟ้าไปเลยครับ เปลี่ยนเป็นธาตุไฟฟ้าไปมันไม่ได้เปลี่ยนก็จะเป็นธาตุไฟฟ้าเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้ว สปาร์ค นี่ไงอุ้ยโอ้โหไหลเป็นน้ำ แอร์หนีรออีกรอบนึง น่าจะเจาะแน่ นั่นไง เฮ้ย นั่นไงไททันจริงๆอ่ะ นี่ไง อาหารของมัน อ้าวมาทันเวลาพอดีเลยนะเนี่ย คุณก็สามารถไปถึงไททันได้ใช่ไหมเนี่ยก็ใช่อยู่เนี่ย นั่นคือ Open Sky ไททันนี่นะเดี๋ยวก่อนไปไททันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ทิ้งก้อนหินนี่เหรอเนี่ยตัวทิ้งที่มันทิ้งไว้เหรอ จะโชคดีที่สามารถแอบขึ้นไปที่นี่ได้เนี่ยเพราะมันได้ความความสนใจของคุณเนี่ยเจ้าตัวน้อยเนี่ยโอ้โหเองเนี่ยมาทีหลังก่อนแล้วเจอหินเนี่ย ดูเหมือนว่ากำลังจะพยายามเพิ่มพลังให้กับตัวเองอ่ะเช่นเดียวกับเมไอเมีย เมียพาวเวอร์ลึกลับหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้ งั้นเราเตรียมตัวออกจะลุยกันดีกว่านะโอ้ยเตรียมตัวให้เร็วที่สุดเถอะช่วงนี้มันจะ อ้าวไปไหนวะ อ้าวกลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิมไอ้นก โอ้ยทำอะไรมันไม่ได้เลย มันธาตุอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ผมไปอ่านในในเว็บในในในโปเกเด็กผมอ่ะ อ่ามัน มันมันเป็นธาตุบินความมืด มันแพ้อะไรวะ แพ้แมลงกับแพ้ แพ้แพ้ fairy อ่ะแต่แต่แมลงทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นบินไปด้วยอ่ะ เป็น attack โอเคดีที่มันไม่โจมตีเราอ่ะ อือหือยังจะ ยังจะเพิ่ม speed อีกโอ้ยคนเขารีอยู่ Spark ไป ลุย เฮล่าไปเลย มาครับ โอ้ย ปัก โอ้ยโทษที อุ้ย โอ้โห one shot kill one shot เลย ไหลเป็นน้ำไปเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยกำจัดไททันรูมเบิร์ดได้ เยี่ยมไปเลยไหมเนี่ยออฟโอเคขอบคุณมาก <laughs> เยี่ยมไปเลย ดูเหมือนว่าเราเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะมีก้อนหินตกลงมาทับอะไรอีกแล้วใช่ไหมโอ้ยพอเถอะก้อนหินทับที่เรา ตกลงมาจนแบบว่านะเกือบจะตายเนี่ย จะต้องมี เฮียบาหรือมิสกิฟอะไรสักอย่างมากกว่านี้ที่นั่นเองนะที่น่ากินเลยนะ รีบไปหามันก่อนนะไททันจะกลับมาอีกครั้งอ่ะ จะกลับมาอีกเหรอเพราะว่าไม่กลับมาแล้วล่ะมีแค่ตัวเดียวมั้งไททันเนี่ย ฉันแน่ใจนะว่ามีบางอย่าง อยู่ที่นี่นะ อ๋อ อันอันเดิมแน่เปล่าวะ อ๋อ อะไร โอ้สิ่งนี้ไงอีกแล้ว เหมือนเดิมเหมือนเดิมกับไททันหนอนกับไททันไอ้ปูอะ ฉันรู้แล้วนะว่าไอ้ สายลับไอ้เฮเมอร์มิสติกเนี่ย เอาละได้มาแล้ว อีกหนึ่งการค้นหาที่ประสบความสำเร็จนะเรากำลังอยู่ในหมัวเลยนะ มาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้าง บิตเตอร์ฮาฮาบามีดีต่อการหมุนเวียนของคุณมันทำให้เลือดไหลจริงๆอ่ะ เลือดไหลเลยเหรอและนั่นจะทำให้คุณอ่ะอบอุ่นขึ้นสวย สวยงามและน่ารับประทานแม้กระทั่งการเสริมระบบภูมิภูมิคุ้มกันด้วย หรือว่านี่ อะ นี่จะช่วยให้ไอ้มาบอสซิปอ่ะรู้สึกดีขึ้นอย่างแน่นอนนะอ๋อไอ้โปเกมอนน้องหมาแน่เลยนะมาเดี๋ยวครับเราไปทำกันเถอะทำอาหารกัน <laughs> ไอ้หมา อือหือทำอาหารไปทำอาหารไป ขอโทษที่ให้รอแล้วกันนะเอาล่ะมาถึงแล้ว โอเคไททันอ่าของไททันกัน เรียบร้อย <laughs> สีอย่างคู่น่ากลัวจริงๆเลยอ่ะ สีน่ากลัวกว่าเหมือนกับของใจแอนเลยอ่ะเวลาทำอ่ะ อ้าวอีกแล้ว <laughs> เอามาไงโกไลดอนอยากกินอีกแล้ว เป็นไงคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอ่ะไม่ต้องกังวลอ่ะครั้งนี้อ่ะฉันจะทำเพื่อสัตว์ อ่าเดรัจฉานของคุณนะ เอาไปเถอะเอาไปเถอะ ขอหน่อย มันขอ อ่าเอาไปเอาไปเอาไป เอาเหอะหน้า อ่าแบ่งให้เลย อื้อหือหิวเลยอ่ะ แค่นั้นแหละ กัดเล็กเล็กๆนะ อ่านี่แบ่งกันแบ่งกันคนละครึ่ง อัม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  โอ้ คราวนี้ อ้าวโคไลดอนมีมูฟว่ายน้ำได้เจ๋งอ่ะเยี่ยแหละสิ่งที่ผมต้องการเลยเอาหน้าอย่างน้อยก็ลองชิมก่อนน่ะกลมกลืนไปดูได้ไหมอ่ะ สัตว์เดรัจฉานนี่ดูเหมือนว่าจะได้ประโยชน์จากสมุนไพรด้วยเช่น เช่นกันน่ะ ฉันเดาว่าคงเป็นในทางของมันเองอ่ะ โอเช ลืมซะก่อนนะว่าลืมซะก่อนนะออฟลองดูนี่อีกแล้วกันนะจะมีโปเกมอนไททันอยู่ใกล้เฮียบามิสมิสกาเสเสมอเพื่อเราพบก็คือพวก มันใช่ไหม อ๋อ มันจะมีอีกตัว อย่างที่ หนังสือบอกไว้มันไม่เหมือน ไม่เหมือนกับโปเกมอนตัวใหญ่ ที่ชอบสมุนไพรพวกนี้นะ จริงๆแล้วมันมีอะไรบางอย่าง ในสมุนไพรที่ทำให้ไททันน่ะตัวใหญ่จะแข็งแกร่งมาก เอาล่ะทำแบบนี้ไปเนี่ยของแบรนด์เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งนะของไททันเลยอ่ะ อืมอาหารของไททัน น้องหมาโอ้คุณทำแซนแซนด์วิชเสร็จแล้วมาบอก ทิปนี้ โอ้โห ยัง ไอหมาตัวนี้มันยัง อ่ะช่วยหน่อยแล้วกันเถอะ เอาหน่อยเถอะ สงสารน่ะ โหมาบอส เป็นฉากที่น่าสงสารจริงอ่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อืม โรโตโรโตโตใครโทรมา ฮัลโหล สวัสดีครับ อ้าว professor สวัสดีออฟ อันนี้ศาสตราจารย์ซาดะนั่นเองนะสวัสดีครับ ฉันตรวจพบว่าโคไลดอนได้รับพลังเต็มกลับคืนมามากขึ้นเลยนะ โอ้เพราะว่ามันกินไอ้นั่นเข้าไปแล้วล่ะ ขณะที่อยู่บนนั้นน่ะ ดูเหมือนว่าคุณจะสามารถขึ้นข้าม ข้ามน้ำได้นะ นี่ อันนี้แหละสิ่งที่เราต้องการล่ะ เอาล่ะ โปรดดูแลโคไลดอนต่อไปนะ ได้ครับ ผมจะดูแลมันต่อไป <laughs> ไม่ต้องถามเถอะ นี่ ในที่สุดมันก็ว่ายน้ำได้แล้ววิว จุ๋ม โอ้ สิ่งที่ผมรอคอย นี่โคไลดอนว่ายน้ำได้แล้วอ่ะ สบายใจแล้ว Air Cutter ได้ Air Cutter มา เอาใครวะ โอ้โห ไอตัวนี้อีกแล้ว Flamethrower ไปไป เออ นี่ครับ ว้าย โอ้โห ไอ้โคดาเต้ย มันเหลือการบินอะโอ้ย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  มันเหลือการปีนเหมือนกัน โอ้โห ให้ตายเหอะ ไม่น่าไปหาเรื่องเลย ปึ๊บ โอ้ย ไม่ไม่ได้ โอ้ยปลาปิรันย่าปิรันย่า บัสลา ไหน ต่อไปเราจะไปที่ไหนต่อ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้ อยากลุยอิม อิมอะไรอ่ะ อิมพลังจิต อิมพลังจิต เดี๋ยวต่อไป อันนี้มีไททัน อันนี้ไททันอีกตัว เอายิมพลังจิตแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปดูยิมพลังจิตกันครับผม โอเคครับผม งั้นก็เดี๋ยวเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมก็แล้วเราไปต่อแล้วเราจะไปต่อในช่วงถัดไปผมก็ถ้าเกิดใครมีอะไรข้อสงสัยความคิดเห็นอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกก็ได้ครับ แล้วก็หน้าอะไรคุณก็ให้ใจทุกคนนะครับ และขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปไหน เป็นกำลังใจให้ผมคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ